สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playful Rabbit Arcana นะคะ แล้ววันนี้ก็มากับการรีวิวไพ่นะคะ ก็วันนี้ก็จะมีสำรับ Smith-Waite Tarot Deck มานะคะ เป็นแบบรุ่นไซส์มินิ เป็นกล่องเหล็กแบบนี้ อันนี้เนี่ยเป็นสำรับแรกที่ตุ๋ยใช้ฝึกดูเลย ก็ใช้มาค่อนข้างนานแล้ว เรามาดูกันเลย เปิดกล่องมาปุ๊บ ก็จะเจอกับคู่มือเลย คู่มือเนี่ยก็จะเป็นแบบขนาดไซส์มินิเหมือนกัน แล้วก็จะแบบ โห ตัวหนังสือเล็กมากเหมือนฉลากยาเลย สังเกตดูนะตุ๋ยยังมีแบบแอบโน้ตไว้อยู่เลย เพราะว่าเป็นสำรับแรกที่ตุ๋ยอะซื้อมาแล้วฝึกดูเลยนะ ก็ตัวคู่มือเขาเนี่ยก็ จะพูดถึงเรื่องคำแปล ของหน้าไพ่แต่ละใบ แล้วก็จะมีแบบ reverse ด้วย มีแบบกลับหัวด้วย แต่อันเนี้ยคือตั้งแต่ตุ๋ยศึกษามาดูนะ คือตัวความหมาย reverse เนี่ยของแต่ละ สำรับเนี่ยจะให้ความหมายบางทีก็ไม่ค่อยตรงกัน อันเนี้ยตุ๋ยคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ ขึ้นกับคำถามด้วย เพราะงั้นอ่านจากหลายๆสำรับก็จะดีกว่า งงไหม ไม่งงหรอกเนาะ <laughs> แล้วก็เนี่ยก็จะมีการ แบบว่าวิธีสเปรดไพ่ด้วยว่าแต่ละตำแหน่งคืออะไร ก็เหมือนคู่มือทั่วๆไปจริงๆอ่ะค่อนข้าง จัดว่าถ้าเกิดว่าแบบเทียบกับขนาดก็ละเอียดอยู่นะ อ๋อลืมบอกไปว่าตัว Smith-Waite Tarot Deck เนี่ยเป็นของค่าย US Game เนาะ เพราะงั้นน่ะกระดาษก็จะโอเค ทีนี้ชอบมากเลยที่เป็นกล่องเหล็กเนี่ย ทีนี้เราก็จะมาดูหน้าไพ่กัน นี่ตัวเดี๋ยวดูหลังไพ่ก่อน ตัวหลังไพ่เนี่ยจะเป็นลายแบบนี้ สวยงาม กระดาษเขานี่ก็จะเป็นแบบ เป็นกระดาษญี่ปุ่นนะ สปริงตัวโอเคอยู่ แต่ว่า ด้วยความที่เล็ก ด้วยความที่เขาเล็กเนี่ย ก็จะกรีดไม่ได้นะ แล้วก็หน้าไพ่เนี่ย สีเขาก็จะประมาณนี้ ก็จะคล้ายๆของรุ่นที่แบบค่อนข้างดั้งเดิมเนาะ เป็นแบบมีขอบ จับพอดีมือเลย ก็ให้ดูหน้าไพ่สักนิดนึงละกัน เพราะว่า Rider Waite เนี่ย คนก็จะพอรู้ๆกันอยู่แหละ ว่าหน้าไพ่จะประมาณไหนเนาะ ประมาณนี้ละกัน แล้วมาดูตรงตัวกระดาษนะ เนี่ยกระดาษเขาก็จะเป็นกระดาษญี่ปุ่นอะ สปริงตัวโอเค แล้วก็เป็นด้าน เป็นเคลือบด้านทั้งสองด้าน แบบก็ไม่ได้ด้านมาก แต่ก็ มันก็คือด้านแหละ <laughs> มันก็คือด้านแหละ แล้วก็ สปริงตัวโอเค แต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาอ่ะเป็นแบบ size mini อ่ะ เขาก็เลย จะกรีดไพ่ไม่ค่อยได้เนาะ อ่ะ แต่อาจจะมีปัญหานิดนึงคือของไพ่ค่าย US Game เนี่ย ด้านหลังเขาอะรู้สึกว่าสีจะไม่ค่อยเสมอกันเท่าไหร่นะ เห็นไหมเวลา คือ fanning อะลื่น ตอนสับก็ลื่นปกติคือเหมือนสับกระดาษอะแหละ แต่ว่า พอ fanning แล้วอะถ้าไฟส่องดีๆอะก็จะเห็นความแตกต่างอะหรือว่าแบบเอาไปดูกลางแจ้งเงี้ยจะเห็นความแตกต่างของแบบสีอะมันจะไม่ค่อยเสมอกัน แต่อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ บางคนเขาก็แบบรู้สึกแบบก็ไม่ได้แย่อะไรอะไรแบบนี้ ซึ่งตัวตุ๋ยเองรู้สึกว่าใช้ได้ แล้วก็ใช้สำรับเนี้ย ใช้เขามานานมากแล้ว ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่เลยสำรับแรกที่เคยใช้ มา สับให้ดู เนี่ยเขาก็จะสับลื่นแล้วก็สำหรับคนที่มือเล็กเนี่ยก็ดีนะ เพราะว่าเขาก็พอดีมือเลย อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างกับการรีวิวไพ่ Smith-Waite Tarot Deck ไพ่สำรับแรกที่ตุ๋ยจัดมาเลย ก็ ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็ฝากกดถูกใจฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรอยากติชมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตุ๋ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ